ดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องโม Channel นะคะวันนี้เราได้แบบไปช้อปปิ้งที่เซเว่นนะคะ แล้วเราก็ได้มา นี่นะคะทุกคน ประมาณ200กว่าๆนะคะ คือเราซื้อน้ำเป๊ปซี่มา2ขวด แต่เราให้ตามแล้วนะคะ1ขวด เราก็จะมาแบบเราไม่ได้มากินนะคะ เราจะมารีวิวขนมเฉยๆเราไม่อยากกินให้ทุกคนดูนะ คือแบบเราไม่อยากถอดแมสทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไรที่ปากกับมันเลือดไหลเป็นแผลมันน่าเกลียดนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาแค่รีวิวว่ามีขนมอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย นี่ค่ะอันนี้รสเลนะคะ มันคืออะไรอะ บาร์บีคิวนะคะ บาร์บีคิว แล้วหนึ่งนะคะหนึ่งห่อแล้วก็ อันนี้ห่อละ10เองทุกคน อันนี้ห่อละ20อันนี้ห่อละ10 บาทนะคะ ประมาณคืออะไร ชีสนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่สองแล้ว เราไม่รู้ว่ามันอัดได้กี่เวลานะคะ มันอัดได้แค่14เอ๊ะเท่าวะ มันอัดให้ได้แค่14นาฬิกา ไม่รู้เหมือนกันอะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันคือ ห่อละ10 บาทสติ๊ก นะคะอ่ะห่อที่สามแล้ว อันนี้ คืออะไรอ่ะ รสอะไรอ่ะ รสปลาแซลมอนนะคะ ห่อเอ้ยอันนี้ห่อ10 บาทหมดแล้วไอ้ห่อละ20 บาท เมื่อวานห่อใหญ่กว่านี้นะคะเมื่อวานห่อละ30 บาทเนี่ย เมื่อวานแม่ซื้อมาให้นะคะอันนี้ห่อละ20อ๋อมีสองห่อเลยนี่หว่าทุกคน ห่อละ20 บาทเหมือนกัน แล้วก็อันนี้น่าจะห่อ 20ไปแหละ ห่อละ20คือ รสโนริซ่าสาหร่ายนะคะ เฮ้ยรสโนริ รสโนริซ่าสาหร่าย เนี่ยทุกคน เราไม่รู้อ่ะเราอ่านไม่ค่อยออก อันนี้อุ้ย มีหลอด เราหาไม่เจอ เราจะให้แม่ให้ตาซะหน่อยแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน หลอดมีอยู่3อัน อันนี้คือ คุ้นเคยของทุกคนมากเลยนะคะ ส่วนมากทุกคนอะ กินทุกวันเลยนะคะ แต่มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่รสนี้นะคะ แต่ทุกวันอะ ส่วนมากทุกวันทุกคนจะกินกันนะคะ อันนี้เป๊ปซี่นะคะ ขวดละ เท่าไหร่วะ550เท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณน่าจะขวดละ ไม่รู้ทุกคน อ๋อ ขวดละ12 บาท แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ เขาไม่ เปรี้ยวน่าจะขวดละ13 12อ่ะนั่นแหละ มั้ง แต่ทุกคนเรามีแค่นี้แล้วเราไม่มีแบบ ไม่มีตู้เย็น มันจะแช่ยังไง ก็ค่ะ อันนี้ มีอยู่กี่อย่างนะคะ อันนี้1อันนี้2 3 4มีอยู่8อย่างนะคะ8อย่าง อันนี้2แล้วไง อันนี้เป็น2 4แล้ว แล้วก็อันนี้อีก4อีก4อันนี้2 2แล้วก็4บวก4ได้เท่าไหร่8มี8อย่างนะคะ อิ่มแน่นอน โอเคค่ะ เราจะจบกันแค่นี้นะคะ คือ เราก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วก็กระทืบไลค์ให้หนูด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย